สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูกิจกรรมวิถีคนมักปลูกกันนะคะ แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ เธอไม่รู้บ้างเลย วันนี้คุณชายนางจะมาเปลี่ยนนะคะ ยอดนะคะ จากมะเดื่ออุทุมพรนะคะ เป็นมะเดื่อฝรั่งนะคะ สายพันธุ์ต่างๆ ตามที่เราต้องการเลยนะคะ แล้ววันนี้นะคะเราก็เข้าโครงการฝากหลานไว้กับยายนะคะ ก็เลยแบบว้าวทำงานได้แบบเต็มที่เลยนะคะ ในสวนนะคะ ซึ่งการเปลี่ยนสายพันธุ์ก็มีหลายแบบมากนะคะ อาจจะเป็นการเสียบยอด การเสียบข้าง การติดตา การทาบกิ่งนะคะ ขึ้นอยู่กับความถนัดของแต่ละคนหรือว่าขึ้นอยู่กับหน้างานที่เราเลือกนะคะ ซึ่งวันนี้คุณชายก็เลือกใช้วิธีการเสียบยอดนะคะ มะเดื่อนะคะ 3-4 สายพันธุ์นะคะ ใส่ต้นตอมะเดื่ออุทุมพรที่เราทำการลงวงบ่อไว้นะคะ จุ๋มก็เลยถือโอกาสนะคะ ถ่ายคลิปนะคะ มาฝากพี่ๆกันนะคะ เผื่อพี่ๆท่านไหนอยากจะ เอาไป ลองทำดูนะคะ เพราะว่ามันไม่ยากเลยค่ะ พี่ๆสามารถทำตามคลิปได้เลยนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ อากาศดีมากๆเลยนะคะ เหมาะแก่การขยายพันธุ์มากๆเลยนะคะ เรามาดูวิธีแบบเร่งด่วนนะคะ เร่งด่วนอีกแล้วนะคะ ด่วนตลอดนะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะเฉือนต้นแบบนี้นะคะ เราจะใช้การเสียบยอดแบบปาดประกบนะคะ เทคนิคนี้ก็ได้มาจากน้าหนวดนะคะ เกษตรนอกโรงเรียนนะคะ คุณชายนะก็บอกว่าเดี๋ยวจะเพิ่มเติมโดยการทำลิ่มนะคะ เพิ่มไปอีกเพื่อความยึดแน่นนะคะ ที่จริงการขยายพันธุ์เนี่ยไม่มีตายตัวนะคะ เราอาจจะเสริมเทคนิคเล็กๆน้อยๆเข้าไปเพิ่มเติมได้นะคะ ก็เลยบอกว่า เราก็จะเลือกกิ่งเนาะ ให้มันเข้ากับต้นตอ ถ้ามีขนาดที่เท่ากับกิ่งจะดีมากๆเลยนะคะ แต่ถ้าไม่มีขนาดก็ขอให้เลือกกิ่งที่เล็กกว่าต้นตอนะคะ เพราะว่ากิ่งมะเดื่อฝรั่งเนี่ยมันจะโตเร็วมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ เราก็ได้ขนาดที่ต้องการแล้วก็เฉือนแบบนี้เลยนะคะ เฉือนแบบง่ายๆนะคะ และอีกอย่างที่จุ๋มแนะนำเลยคือมีดนะคะ ควรจะคมๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าถ้ามันไม่คมมันจะมีการช้ำนะคะ อัตราการรอดก็จะ น้อยหน่อยนะคะตัวนี้ก็ขยายพันธุ์ด้วยวิธีการเสียบยอดนะคะ แบบปาดประกบและมีดิ้มเสริมเนี่ย ง่ายๆเราไม่ทำนะคะ เราชอบอะไรยากๆนิดนึงนะคะ คุณชายบอกต้องมีอะไรพิเศษเพิ่มเติมเต็มที่ค่ะนะคะ เราก็ผู้ชมนะคะ ส่วนไอ้ยืดๆเนี่ยก็เป็นพาราฟิล์มนะคะ เพราะว่าปกตินะ เราจะใช้เทปพันกิ่งพันเลยก็ได้นะคะ แต่ว่าบางทีมันก็แบบลื่นเนาะ หลุดไปหลุดมานะคะ แกก็เลยใช้พาราฟิล์มพันก่อนนะคะ แล้วก็ แกก็ใช้อะไรอะไอเทปยืดๆเนี่ยมาพันอีกรอบนึงนะคะ แล้วแต่นะคะ บางต้นก็ใช้ บางต้นก็ไม่ได้ใช้นะคะ มันไม่มีอะไรตายตัวนะคะ ตัวเนี้ยไอแผลมันแง้มๆนิดนึงแกก็เลยเอามามัดช่วยนะคะ ดึงให้มันแน่นนะคะ ทุกอย่างแก้ไขตามหน้างานนะคะ แต่หลักๆก็คือประมาณนี้นะคะทำยังไงก็ได้ให้แผลเนี่ยมันประกบกันดีไม่มีช่องว่าง แล้วก็ไม่ต้องดึงแน่นเกินไปอย่าหย่อนเกินไปเอาแบบพอดีตึงมือนะคะ แค่นั้นไม่พอนะคะ เอาเทปพันสายไฟใส่ไปอีกนะคะอ่ะโอเค เต็มที่เลยค่ะคุณชายนะคะ ต่อมาจุ๋มก็บอกว่าขอแบบปาดประกบแบบไม่ทำริมได้ไหมทำให้ดูหน่อยนะคะ จะถ่ายคลิปเผื่อพี่ๆท่านไหนที่แบบ เอ้ยไม่ชอบแบบยากๆอ่ะเอาแบบปาดประกบอย่างเดียวพออ่ะโอเค เดี๋ยวคุณชายจัดให้นะคะอันดับแรกก็คือเนี่ยเลือกกิ่งนะคะ ถ้ามีกิ่งที่เข้ากับต้นตอเราพอดีขนาดอ่ะมันจะเป๊ะอ่ะดีมากๆเลยนะคะ แต่ถ้าไม่มีให้เลือกกิ่งต้นพันธุ์เล็กกว่าต้นตอจะดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าต้นตอเนี่ย มันจะ โตช้ากว่ากิ่งมะเดื่อนอกเรานะคะนี่เราก็พันพาราฟิล์มนะคะ เพื่อลดการคายน้ำนะคะพาราฟิล์มเนี่ยอย่างที่จุ๋มเคยบอกไปนะคะ ก็เลือกซื้อใน TikTok ใน Shopee ได้ ถ้าพี่ๆท่านไหนไม่ได้ใช้เยอะก็ซื้อฟุตละ 10 บาทเห็นเขาแบ่งขายอยู่นะคะ แต่ว่าสำหรับจุ๋มจุ๋มใช้เยอะก็ซื้อเป็นม้วนเลยนะคะ ก็ประกบแบบนี้เลยนะคะจุ๋มอาจจะพากไม่ได้สาระเท่าไหร่นะคะ เน้นพี่ๆดูตามคลิปแล้วกัน <laughs> ฝอยอย่างเดียวนะคะ นะคะ อันนี้ก็ ทำไปเรื่อยๆนะคะ งานในสวนพอดีวันนี้ได้แบบงานเยอะมากเพราะว่าตัวยุ่งไม่อยู่นะคะเอาไปฝากคุณยายนะคะ ซึ่งตอนนี้นั่งฝากพากเสียงพี่ๆอาจจะได้ยินเสียงฝนนะ เพราะว่าตอนนี้ฝนก็ตกนะคะ ช่วงนี้บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวพี่ๆดูตามคลิปแล้วก็สามารถทำตามได้เลยนะคะ เสร็จไปแล้วนะคะ อันหนึ่งนะคะ ต่อมาก็จะเอาเทปพันสายไฟมาพันอีกรอบนึงเพื่อความแน่นหนานะคะ เพราะว่าช่วงเนี้ย หน้าฝนนิดนึงนะคะ แต่ว่าช่วงที่ขยายพันธุ์ดีที่สุดคือช่วงปลายฝนต้นหนาวนะคะ แต่ว่าช่วงนี้หน้าฝนตกหนักด้วยนะคะ แต่เราก็ทำนะคะไม่ซีเรียสนะคะ เพราะว่าถ้ามันไม่รอดเราก็ทำใหม่นะคะ บางทีรอให้เราพร้อมอะไรพร้อมบางทีเราอาจจะไม่ได้เสียเวลารอขนาดนั้น ถ้าสมมติว่ามันติดตอนนี้พอถึงปลายฝนต้นหนาวต้นก็จะโตละนะคะ ภาพรวมๆก็จะประมาณนี้ค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวถ้าเขาแตกตาอะไรยังไง เดี๋ยวจุ๋มจะมาอัปเดตให้พี่ๆทีนะคะ สวัสดีค่ะ